สวัสดีครับ คลิปนี้นำเสนอสูตรวิ่งล่างหนึ่งตัวสามสูตรนะครับ สูตรที่หนึ่งเข้ามาทั้งหมดสิบสี่งวดนะครับ สูตรที่สองเข้ามาสิบเอ็ดงวด สูตรที่สามสูตรที่สามเข้ามาทั้งหมดแปดงวดนะครับ เราจะเริ่มดูตั้งแต่สูตรที่เข้าพร้อมกันนะครับ สูตรที่เข้าพร้อมกันคืองวดที่ออกเจ็ดศูนย์ สูตรที่หนึ่งได้ศูนย์ สูตรที่สองได้ศูนย์ สูตรที่สามได้ศูนย์นะครับ เข้าศูนย์ที่หลักหน่วยนะครับ งวดต่อมาครับ สูตรที่หนึ่งได้เก้า สูตรที่สองได้หนึ่ง สูตรที่สามได้หนึ่งนะครับ ผลรางวัลออกหนึ่งเก้านะครับ เข้าทั้งหนึ่งทั้งเก้านะครับ งวดต่อมานะครับ สูตรที่หนึ่งคำนวณได้หนึ่งนะครับ สูตรที่สองคำนวณได้ห้า สูตรที่สามคำนวณได้ศูนย์นะครับ ผลรางวัลออกหนึ่งห้านะครับ เข้าเฉพาะสูตรที่หนึ่งและสูตรที่สองนะครับ งวดต่อมาครับ สูตรที่หนึ่งคำนวณได้เจ็ด สูตรที่สองคำนวณได้เจ็ด สูตรที่สามคำนวณได้เจ็ดนะครับ ผลรางวัลออกเก้าเจ็ดนะครับ ก็เข้าเจ็ดที่หลักหน่วยนะครับ งวดถัดมาครับสูตรที่หนึ่งได้สามสูตรที่สองได้เก้าสูตรที่สามได้สามนะครับ ผลรางวัลออกสามเก้านะครับ เข้าทั้งสามสูตรนะครับ งวดถัดมาครับสูตรที่หนึ่งได้สามสูตรที่สองได้เจ็ดสูตรที่สามได้เจ็ดนะครับผลรางวัลออกเจ็ดสามนะครับเข้าทั้งสามสูตรนะครับ งวดถัดมาครับสูตรที่หนึ่งได้เก้าสูตรที่สองได้เก้า สูตรที่สามได้หนึ่งนะครับผลรางวัลออกหนึ่งเก้านะครับ งวดถัดมาครับ สูตรที่หนึ่งคำนวณได้ศูนย์สูตรที่สองคำนวณได้หนึ่ง สูตรที่สามคำนวณได้ศูนย์นะครับผลรางวัลออกศูนย์ห้านะครับ เอาเข้าเฉพาะสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สามนะครับ สูตรที่สองก็หลุดนะครับ งวดวันที่สิบหกเมษายนนะครับ สูตรที่หนึ่งคำนวณได้หก สูตรที่สองคำนวณได้ห้า สูตรที่สามคำนวณได้หกนะครับผลรางวัลออกห้าหกนะครับ สูตรที่สองก็กลับมาเข้าใหม่นะครับ ดูวิธีคิดนะครับสูตรที่หนึ่งนะครับ เราใช้หลักแสนหนึ่งครั้งนะครับบวกด้วยหลักพันจำนวนสามครั้งนะครับ บวกด้วยหลักร้อยบนหนึ่งครั้งนะครับ บวกด้วยหลักหน่วยบนสองครั้งนะครับ และบวกด้วยหลักร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งจำนวนสามครั้งนะครับ ให้บวกห้าคงที่นะครับ เราจะบวกหลักที่บวกกันมากกว่าหนึ่งครั้งก่อนนะครับ ศูนย์บวกศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์นะครับ เจ็ดบวกเจ็ดได้สี่ เจ็ดบวกกันสามครั้งได้สองนะครับ สูตรที่หนึ่ง กับ หนึ่งบวกศูนย์ บวกเจ็ด บวกสี่ บวกสอง บวกห้าคงที่นะครับ หนึ่งบวกศูนย์เป็นหนึ่งนะครับหนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปด แปดบวกสี่เป็นสอง สองบวกสองเป็นสี่นะครับสี่บวกห้าเป็นเก้านะครับ เราจะได้เลขวิ่งล่างสูตรที่หนึ่งคือเลขเก้านะครับ วิธีคิดสูตรที่สองนะครับ เราจะใช้หลักแสนหนึ่งครั้งนะครับ บวกด้วยหลักหน่วยบนหนึ่งครั้ง บวกด้วยหลักสิบล่างหนึ่งครั้ง บวกด้วยหลักสิบท้ายครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งนะครับ และบวกด้วยหลักหน่วยท้ายครั้งที่สองหนึ่งครั้งนะครับ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ให้บวกห้าคงที่นะครับ เราก็จะได้หนึ่ง บวกเจ็ด บวกห้า บวกเจ็ดแล้วก็บวกสี่นะครับ บวกได้ห้าคงที่นะครับ หนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปด แปดบวกห้าเป็นสามนะครับ สามบวกเจ็ดเป็นศูนย์ ศูนย์บวกสี่เป็นสี่นะครับสี่บวกห้าเป็นเก้านะครับ เราจะได้เด่น วิ่งล่างสูตรที่สองคือเลขเก้านะครับ ดูสูตรที่สามกันครับ สูตรที่สามนะครับเราจะใช้หลัก ร้อยบนสองครั้งนะครับ บวกด้วยหลักสิบบนสองครั้ง และบวกด้วยหลักร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งนะครับ และเท่าไหร่ให้นำผลลัพธ์ บวกห้าคงที่นะครับ บวกหลักที่บวกกันมากกว่าหนึ่งครั้งก่อนนะครับ เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสี่นะครับ แปดบวกแปดเป็นหกนะครับ เราจะได้สี่บวกหก บวก สี่ บวกห้าคงที่นะครับ สี่บวกหกเป็นศูนย์นะครับศูนย์บวกสี่เป็นสี่ สี่บวกห้าเป็นเก้านะครับ เราจะได้เลขวิ่งล่าง สูตรที่สามคือเลขเก้านะครับ ซึ่งทั้งสามสูตรก็จะได้เลขเก้าทั้งสามสูตรนะครับ สูตรจะเดินต่อหรือไม่ไม่มีใครทราบนะครับโปรดใช้วิจารณญาณของท่านนะครับในการตัดสินใจ ถ้าชอบก็นำไปใช้นะครับ ไม่ชอบก็รับชมเป็นแนวทางเท่านั้นครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบครับสวัสดีครับ